สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำต้มยำปลาทูนะคะ เมนูบ้านๆเลยค่ะ อันดับแรกเราก็เตรียมหอมแดงบุบ กระเทียมบุบ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ข่านะคะ แล้วก็เตรียม ตั้งน้ำร้อนไว้ค่ะ อันนี้คือน้ำร้อนที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ พอเริ่มเดือดเราก็นำข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมใส่ลงไปค่ะ ใบมะกรูดด้วยนะคะ แล้วปรุงรสด้วยเกลือ รสดี น้ำปลาค่ะ ทีนี้เราก็รอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำปลาทูที่เราเตรียมไว้ ลงใส่หม้อได้เลยค่ะ อย่าคนนะคะ มันจะทำให้น้ำต้มยำของเราคาว ทีนี้เราก็รอจนปลาทูสุกนะคะ เปิดฝาดูค่ะ พอปลาทูสุก เราก็เริ่มช้อนฟองออกนะคะ ตรงนี้เราก็เบาไฟได้เลยค่ะ น้ำต้มยำเราก็จะใส่นะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมใบกะเพรา พริกบุบนะคะ ผักชี แล้วก็มาเตรียมน้ำมะนาวค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้แล้วนะคะ ตักปลาทูใส่ลงไปได้เลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวนี่เพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็นำพริกสดมะนาวเพิ่มความหอม
ใบกะเพรา
แล้วตามด้วยผักชีค่ะ เรียบร้อยค่ะ